เรามีสองมือนะ เรามีหนึ่งสมอง เราอาจจะทำได้แค่ในสิ่งที่มีในสิ่งที่เป็น ในสติที่มีในปัญญาที่มีแต่ว่าบางทีนั้นมันอาจจะมีการตกหล่นมันอาจจะมีการพลั้งเผลอมันอาจจะมีการประมาทมันอาจจะมีการผิดพลาดมันเป็นไปได้ แต่ถ้าเกิดเรามีผู้ที่ชี้แนะ หรือมีมิตรที่ดีที่คอยแนะนำมันทำให้เรานั้นเดินทางไปต่อได้และมีความสุขได้ไม่ได้จมอยู่กับความทุกข์ใดนานๆดังนั้นการเลือกคบเพื่อนที่ดีย่อมนำความสุขมาให้กับเรา เพื่อนที่ดี เขาก็จะคอยห้ามปรามว่าโอ้อย่าไปทางนั้นอย่าทำทางนั้นนะมันเกิดโทษนะมันไม่เกิดประโยชน์นะมันกลายเป็นทุกข์นะสุดท้ายมันต้องเสียใจนะอย่าเข้าไปตรงนั้นมันเสียมันเดือดร้อน นั่นคือเพื่อนที่ดี แต่ถ้าเกิดเพื่อนที่ชั่วเขาก็พาตัวให้เดือดร้อนนั่นแหละ ดึงเราให้จมดึงเราให้ต่ำดึงเราให้เดือดร้อนดึงเราให้เสียหายดึงผลประโยชน์จากเรานั่นก็คือเพื่อนที่ชั่ว อยู่ที่เรานั้นจะเลือกเส้นทางใดซึ่งเราเองหากมีสติ มีปัญญามีสมาธิในความรอบคอบได้วิเคราะห์แยกแยะจริงๆว่าเอ๊ะเราเองก็ไม่ได้ต้องการความเดือดร้อนเราเองก็ไม่ได้ต้องการความวุ่นวายเราเองก็ต้องการมิตรสหายที่คอยส่งเสริมให้กำลังใจสนับสนุนกันและกันไปในทางที่ดี มิตรที่ดีก็ย่อมส่งเสริมกัน ให้ได้หมั่นได้สร้างกุศล นะสร้างความดีหมั่นได้รักษาศีล หมั่นได้ทำสมาธิ หมั่นได้มีปัญญาในการคิดวิเคราะห์แยกแยะดำเนินชีวิตได้อย่างดี นำพาชีวิตไปด้วยความสุขแม้นวันหนึ่งจะต้องเดินตกหลุมของความทุกข์ มิตรที่ดีเขาก็ดึงเราขึ้นมานะรักษาเรา ช่วยเราส่งเสริมเราให้เราพ้นจากทุกข์นั้นดังนั้นถ้าเราจะสร้างโอกาสในชีวิตที่ดีอย่างหนึ่งในชีวิตที่สำคัญนอกจากกายดีวาจาดีใจดีแล้ว การที่เลือกคบมิตรที่ดีก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง การฝึกใจจากการทำสมาธิเป็นการทำให้จิตนั้นผ่องใสจิตที่ดีจิตที่มีความเมตตานะจิตที่มีความเมตตาจิตที่มีสติที่ดีก็จะได้แยกแยะได้เลือกคบมิตรที่ดีได้อย่างดีเพราะเนื้อหาของจิตใจมันใกล้เคียงกันคือเป็นจิตที่มีความเมตตา มีสติปัญญาแยกแยะดีชั่วได้อย่างดีสมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร